อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ
คุณผู้ชมครับวันนี้เฮาป้ากันวันจันทร์ที่ยี่สิบสามตุลาคมนะครับก็เป็นวันหยุดยาวที่หลายๆคนได้พักผ่อนแล้วก็ไปแอวหลายตีหลายแห่งครับแฮมเบอร์กี้วันแล้วครับคุณผู้ชมจะถึงช่วงของเทศกาลออกพรรษาครับก็จะมีหลายตีนะครับตีได้จัดกิจกรรมกันแล้วหนึ่งในหั่นก็คือตีจังหวัดแม่ฮ่องสอนแม่ฮ่องสอนนี่ถือว่าเป็นประเพณีตีโดดเด่นแล้วก็เป็นการลงในปฏิทินท่องเที่ยวเลยนะครับว่าออกพรรษาต้องมาแอลตีอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับนั่นคือประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาของอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับปีนี้เปิ้นจัดกันวันไหนในงานมีอันอย่างกันพ่องรวมไปถึงบรรยากาศการท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนบัดเดี๋ยวนี้เปิ้นคึกคักมากน้อยขนาดไหนครับจะได้มาอู้จากันในช่วงนี้นะครับกับผู้ร่วมรายการสามท่านด้วยกันท่านแรกข้างๆผมนะครับท่านสมชายลีล่าน้อยครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ
ครับ สวัสดีครับ
แหมท่านหนึ่งนะครับว่าที่ร้อยตรีภานุวัฒน์ขัดนาคครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ฮ่องสอน และท่านที่สามนะครับว่าที่ร้อยตรีพูนศักดิ์ดีมั่นนายกเทศมนตรีตำบลแม่สะเรียงครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีทั้งสามท่านครับ
ครับ สวัสดีครับ
แล้วก็มีน้องนางงามสาวสาวไตสาวไทยใหญ่แหมสองท่านต้องบอกว่าใหม่สูงค่าเนาะถ้าอยู่แม่ฮ่องสอนนะครับก่อนก่อนตีเขาจะมาอู้ถึงประเพณีออกวาว่าเปิ้นจัดกันวันไหนจะได้ครับจะได้ถามท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก่อนนะว่าท่านรองครับบัดเดียวบรรยากาศท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นจะได้พองครับท่านรองครับ
ครับ อ่า ตอนนี้นะครับบรรยากาศท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ตอนนี้เรา อ่า เริ่มเข้าสู่ฤดู ฤดูหนาวนะครับ
ครับ
ก็ที่พักต่างๆนะครับ ก็จะมี อ่า พี่น้องประชาชนชาวไทยแล้วก็ชาวต่างประเทศนะครับก็
ครับ
จองนะครับที่พักกันมาเยอะขึ้นนะครับ ก็แต่ละพื้นที่ก็ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อื
นะครับ ใน
ม
ช่วงเดือน อ่า ตุลา พฤศจิกา แล้วก็ธันวา และอ่า
ครับ
บางที่นะครับ อ่า อย่างบ้านรักไทยเนี่ยจองไปจน จนถึง อ่า ประมาณปลายเดือนกุมภาแล้ว
โห
สำหรับเสาร์อาทิตย์นะครับแต่ระหว่าง
ตึงบ้านรักไทยตึงปางอุ๋งนะเนาะท่านรองเนาะครับครับ
ใช่ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยว อ่า ยอดนิยมนะครับของ
ครับ
อ่า จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับผม
ครับซึ่งซึ่งผมเองก็เคยได้รับประสานจากคนต่างจังหวัดเหมือนกันว่ามีมีไผฮู้จักตีบ้านรักไทยกับปางอุ๋งก็ติดต่อห้องพักคือกามห้องพักเต็มเนี่ย
ครับ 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 ครับ
มันมันมันต้องเราเราต้องแบบรีบวางแผนไว้ล่วงหน้าเนาะท่านรองเนาะเพราะว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแม่นกะครับพอพอเป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดนิยมแล้วช่วงนี้เป็นปลายฝนต้นหนาวมีหมอกยามเช้าหมอกฝนอย่างเงี้ยครับ
เอ้ยวางแผนล่วงหน้าครับครับผม ครับผม ครับ ครับ
เรื่องของความมั่นคงความปลอดภัยของของนักท่องเที่ยวครับอันท่านรองครับมองว่านโยบายตั้งแต่จากของผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนและก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ ครับ
มีการวางแผนเรื่องนี้จะได้พ่องครับท่านรองครับ
ครับ เรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ท่านเชษฐาโมสิกรัตน์นะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ได้มีการแต่งตั้งคณะทำงานนะครับ
ครับ
ในการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ รวมทั้งแต่งตั้งคณะทำงานของแต่ละอำเภอนะครับ ในการส่งเสริมแหล่งท่องเที่ยวของทุกอำเภอนะครับ เราจะมีการประชุมบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งความปลอดภัยของแหล่งท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยเราจะให้ท่านนายอำเภอนะครับ ในฐานะที่เป็นประธานของของแต่ละอำเภอเนี่ย
ครับ
ประชุมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความปลอดภัยของพื้นที่นะครับของท่องเที่ยวของทุกที่นะครับ รวมทั้งบูรณาการการทำงานร่วมกันกับตำรวจท่องเที่ยวนะครับ
อื
แล้วก็
ม
องค์กรปกครองท้องถิ่นในพื้นที่นะครับ โรงพยาบาล
ครับ
นะครับ มูลนิธิต่างๆนะครับ แล้วก็โดยเฉพาะกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ
เพื่อสร้างความปลอดภัยนะครับให้แก่พี่น้องประชาชนนะครับ ซึ่งที่ผ่านมานะครับ เรามีการประชุมร่วมกันว่าทุกที่นะครับท่องเที่ยวของจังหวัดแม่ฮ่องสอนทุกอำเภอนะครับ เราจะต้องดูว่าแต่ละพื้นที่นะครับมีที่ไหนบ้าง
ครับ
นะครับ และให้คณะทำงานชุดต่างๆนะครับของอำเภอนะครับเข้าไปนะครับว่ามีปัญหาจุดไหนนะครับ แล้วเราก็แก้ไขปัญหานะครับ เพื่อสร้างความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นป้ายประชาสัมพันธ์นะครับ ป้ายจุดอันตรายต่างๆนะครับเพื่อให้ประชาชนมั่นใจนะครับว่าท่องเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วมีความปลอดภัยนะครับ
อืม ครับ ครับ
รวมถึงเรามีการซ้อมแผนร่วมกัน
อ๋อ
ระหว่าง สถานีตำรวจท่องเที่ยวนะครับสี่กองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวสองนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งสารวัตรท่องเที่ยวนะครับพันตำรวจโทสุวิทย์นะครับบุญยเพ็ญนะครับ ก็จะเป็นบูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับ โดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับ ท่านเชษฐาโมสิกรัตน์เนี่ยได้กำชับนะครับให้กับท่านนายอำเภอ
ครับ
แล้วก็ทุกส่วนบูรณาการการทำงานร่วมกันเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอน ว่าเมื่อมาเที่ยวแล้วติดใจกลับมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนใหม่อีกรอบครับผมใช่ครับผม
ครับ จะต้องปิ๊กมาใหม่แล้วก็จะต้องพาเพื่อนๆมาเที่ยวอีกครั้งหลายๆเตือตัวอย่างเอี้ยนะครับเพราะยังเสียฮู้กันว่าเสน่ห์ของแม่ฮ่องสอนแห่งอย่างหนึ่งก็คือถนนหนทาง
ใช่ครับผมครับผม ครับผม ถนนหนทางครับ
เวลาเราขับรถไปเองเนี่ยนอกจากจะได้สัมผัสธรรมชาติสองข้างทางแล้ว
ครับ
เราจะเห็นว่าแม่ฮ่องสอนมีด่านตรวจ
ครับ
หลายๆจุด
หลายๆจุดครับ
อย่างน้อยก็คือพักรถพักคนนะท่านรองเนาะ
พักรถครับ แล้วก็ส่วนพักรถพักคนเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด แล้วก็บูรณาการกับทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
เราจะทำให้ห้องน้ำสะอาดครับ
อื
เพราะว่าประชาชนเดินทางกว่าจะถึงห้องน้ำแต่ละจุดเนี่ย
ม ครับ
ก็ต้องใช้เวลานะครับ
แล้วเราเข้าใจว่าคนที่เมารถเนาะท่านรองเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คือปฏิเสธไม่ได้เมารถจำเป็นจำเป็นแต้ๆเลยนะครับ
มารถ ครับผม ครับ ใช่ใช่ครับผม
แล้วก็ด่านตีแต่ละตีก็คือมีกาแฟมีชา
ครับ
บางจุดมีบริการนวด มีเช็ครถอย่างอี้ตัว
ใช่ใช่ ใช่ใช่
นั่นก็คือสิ่งที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักท่องเที่ยว
ใช่ใช่ครับ
ตีมาแอลแม่ฮ่องสอน
ใช่ใช่แล้วก็
นะครับ
ท่านผู้ว่าแล้วก็ชาวบ้านนะครับในจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็ทุกภาคส่วนของราชการองค์กรปกครองท้องถิ่นนะเราก็จะบูรณาการการทำงานร่วมกันนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นส่งเสริมการท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
โดยเฉพาะวัดนะครับปีปีนี้เนี่ย
อืม
ปีหน้าเนี่ยของจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็จะครบ หนึ่ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี
ครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ เจ้าเมืององค์แรกนะครับพญาสิงหนาถราชานะครับเป็นเจ้าเมืององค์แรกนะครับ
ครับ อื ม
สองสี่หนึ่งเจ็ดนะครับ
ครับ ครับ
ปีหน้าก็จะครบ ห้าสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีนะครับในการที่ก่อตั้งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาครับผม
แสดงว่าปีหน้าการจัดกิจกรรม ร้อยห้าสิบ ปีต้องยิ่งใหญ่แน่ๆเลย
ยิ่งใหญ่ครับ
อันถ้ามีโอกาสอาจจะต้องเจิญตังท่านรองมาอู้มาจากกันแหมกำหนึ่ง
ครับ ครับผมครับผม
นั่นเป็นเป็นสิ่งหนึ่งที่เราให้ความสำคัญสำหรับนักท่องเที่ยว
ครับผม
สำหรับบรรยากาศการท่องเที่ยวช่วงนี้นะครับ
ครับผม
ถามตังผอททครับผอครับ กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวจากนี้ครับผอปลายฝนต้นหนาว เอกว่าอีเวนต์ต้องหนักแน่ๆเลย มีอย่างพองครับผอครับ
ครับคุณเอกกิจกรรมในช่วงของจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีความคึกคักตั้งแต่ตั้งแต่
ครับ
ตุลาคมเป็นต้นไปนะจริงๆแล้วแม่ฮ่องสอนเที่ยวได้ทั้งปีนะครับเรามีกิจกรรมประเพณีหรือกิจกรรมที่จะส่งเสริมการท่องเที่ยวตลอดทั้งปีซึ่งปีนี้ทททเองเนี่ยจะนำส่งเรื่องของประสบการณ์นะครับแล้วก็เสนอขายเรื่องของการท่องเที่ยวให้กับนักท่องเที่ยวซึ่งเรามีโครงการเด่นในเรื่องของสามโครงการด้วยกันอย่างเช่นโครงการแรกเป็นโครงการ
ครับ ครับ
Amazing Doister นะครับอันนี้เป็นโครงการที่ต่อยอดมาจากเรื่องของ Doister Experience ก็คือ
ครับ
เราขายเรื่องของความเป็นศิลปะวัฒนธรรมนะครับความเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่นะครับซึ่งเรามีทั้งเรื่องของชาติพันธุ์และก็ชนเผ่าในพื้นที่จำนวนมากนะครับดังนั้นเนี่ย
อืม ครับครับ
สินค้าในเชิงของวัฒนธรรมเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์นะครับเป็น ห้า เอฟ ที่นำเสนอขายเรื่องของนักท่องเที่ยวได้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานเทศกาลประเพณีนะครับหรือว่ากิจกรรมในเชิงของดนตรีและกีฬานะครับซึ่งตลอดทั้งปีเนี่ยเรามีการวางปฏิทินไว้หมดว่าอันไหนเป็นกิจกรรมเด่นอย่างเช่น
ครับ อืม
ในเดือนตุลาคมนี้ก็จะมีงานประเพณีออกหว่าที่อำเภอแม่สะเรียงนะครับแล้วก็อำเภอปอยเหลินงานปอยเหลินสิบเอ็ดก็เป็นเป็นออกพรรษาของชาวไทยใหญ่เหมือนกันที่อำเภอเมืองแล้วก็ที่อำเภอปายก็จะมีประเพณีกาดหลู่นะครับ
ครับ อำเภอเมือง ครับ อืม
อ่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเดือนพฤศจิกายนก็จะเป็นไฮไลท์เพราะเป็นช่วงฤดูหนาวแล้วก็พีคมากนะครับแล้วก็ในช่วงเดือนพฤศจิกายนเราจะมีทุ่งดอกบัวตองบานเต็มพื้นที่ของดอยแม่อูคอนะครับอยู่ที่อำเภอขุนยวมนะครับตรงนี้ปีนี้โดยเฉพาะปีนี้นะครับทุ่งดอกบัวตองได้รับการเรียกว่าได้รับการฟื้นฟูนะครับมีการจัดตกแต่งที่
ครับ
ทำให้ต้นไม้เนี่ยกลับมากลับมามีชีวิตชีวามากขึ้นเข้าใจว่าปีนี้ดอกจะเยอะมากด้วยนะครับแล้วก็เดือนธันวาคมนี้ก็จะเปิดเทศกาลเปิดเมืองไตนะครับแล้วก็เป็นงานของชาติพันธุ์ต่างๆด้วยนะครับนี่เฉพาะสามเดือนแรกนะฮะต่อมาถึงมกราเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของงานฤดูหนาวประจำปีนะครับแล้วก็งานประเพณีปีใหม่ของพวกชาติพันธุ์ด้วยนะครับต่อเนื่องไปถึงกุมภาพันธ์นะครับแล้วก็มีนาคมนี้ก็จะเป็นเรื่องของประเพณีกินวอนะครับกินข้าวใหม่ของของชาติพันธุ์ต่างๆมีเต้นจะคืออะไรต่างๆนะครับเป็นเป็นกิจกรรมในชุมชนแต่ละที่เนี่ยมีความน่ารักมากนะครับแล้วก็เป็นกิจกรรมที่เราไม่ค่อยได้เห็นในจังหวัดอื่นๆนะครับ
อ๋อ ครับครับ ๆ อืม ครับ ครับ อืม
ส่วนเมษายนก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับถึงแม้จะเป็นฤดูร้อนแต่ว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ยังน่าเที่ยวนะครับเพราะว่าเรามีประเพณีเรื่องของบวชลูกแก้วนะครับหรือว่าปอยสางลองนะครับแต่ละอำเภอก็จะจัดได้อย่างสวยงามแล้วก็เป็นประเพณีที่เรียกว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในในประเทศไทยนะครับถ้าจะมาต้องมาที่แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็ในส่วนของ
ครับ ครับ อืม ครับ
พฤษภาคมนะครับก็เป็นเรื่องของนาฏยะแห่งศรัทธากิ่งกะหลาน้อมบูชาวิสาขปุรณมีนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่จะได้เห็นเรื่องของการแสดง ระบำกิ่งกะลาการแสดงนกโตต่างๆนะครับแล้วก็มิถุนายนก็จะเป็นเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำบุญสี่มุมเมืองนะครับส่วนกรกฎาคมเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของเข้าสู่ช่วงของฤดูฝนเป็นฤดูกาลแห่งพืชพันธุ์เนี่ยก็จะขายในเรื่องของแหล่งท่องเที่ยวที่เป็นทุ่งนาป่าเขียวได้รวมไปถึงเราจะมีเทศกาลดนตรีปลายแจ๊สแอนด์บลูนะครับเราก็จะจัดกำหนดกิจกรรมมาทุกปีนะครับส่วนสิงหาคมก็จะเป็นเรื่องของเทศกาลดนตรีทางทางโซนใต้ทางคราฟแคมป์ทางแม่ลาน้อยนะครับอย่างนี้ก็จะมีทุ่งนาให้ให้ได้ลงไปทำ
ครับครับ อื ม ครับ
ดี ไอ วาย เกี่ยวกับการปลูกข้าวนะครับนะครับแล้วก็กันยายนนี้ก็จะเป็นเรื่องของกิจกรรมในเชิงของกีฬาอย่างเช่นแม่ฮ่องสอน
ครับครับ
Cross Country ที่เพิ่งจัดผ่านมานะครับซึ่งนักท่องเที่ยวติดใจมากและเป็นงานที่เรียกว่าไปสู่ระดับสากลได้มีมาตรฐานการจัดที่ดีมากนะอันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งของของ
อื ม ครับ คร่าวๆเองเนาะผอเนาะ <chuckles>
คร่าวๆของ Amazing Oyster โครงการที่สองเนี่ยเราก็จะมีเรื่องของโครงการที่เป็น flagship เลยนะครับเรียกว่าจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยจะเป็นจังหวัดที่มีลักษณะหรือจุดยืนทาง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 ของแม่ฮ่องสอนเนี่ยมีเอกลักษณ์ที่สำคัญก็คือเรื่องของการมาเที่ยวแบบผ่อนคลายมาเที่ยวแบบไม่คิดอะไรมากมาเที่ยวแบบชาร์จแบตนะครับไม่
ครับ ครับ อืม ไม่เร่งรีบเองเนาะผอเนาะครับ
ไม่เร่งรีบนะฮะก็จะมารับประทานอาหารที่ที่มีคุณภาพนะครับแล้วก็มาใช้ชีวิตแบบ slow life ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนได้มาผ่อนคลายมาเรามีกิจกรรมเรื่องของนวดสปาเรามีกิจกรรมเรื่องของการผ่อนคลายในด้านอื่นๆเยอะมากนะครับมีทั้งน้ำตกน้ำพุร้อนนะครับมีเที่ยวถ้ำนะครับแล้วก็ในเดือนแล้วก็อีกโครงการหนึ่งเราก็จะเป็นโครงการแม่ฮ่องสอนสุขทุกวันที่แม่ฮ่องสอนนะครับสามร้อยหกสิบห้าวันเนี่ยสามารถเที่ยวได้ก็อย่างที่บอกว่าแม่ฮ่องสอนเที่ยวได้ทั้งปีครับ
ครับ อืม ครับ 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 เที่ยวได้ทั้งปีเนาะท่านรองแล้วเราเรามีชาติพันธุ์ที่หลากหลาย
ครับผม
เราสามารถกระจายทุกอำเภอ
ใช่ครับ
ไม่ไม่ไปกระจุกแค่อำเภอเมืองกับอำเภอปาย
ครับผม
ใช่
สบเมยก็มีเอกลักษณ์ของเขา
ใช่ครับ
ครับ
อำเภอขุนยวมก็มีประเพณีที่โดดเด่น
ครับผม
ใช่
ครับ ทีนี้เราก็ก็คือเอ่อจะได้แบบมีนักท่องเที่ยวเงินหมุนเวียนในเรื่องเศรษฐกิจเป็นอย่างดี
ครับผม
ครับ ทีนี้ตะกี้ท่านอันผอได้อู้กำหนึ่งเนาะว่าประเพณีของแม่สะเรียงคือออกหว่า
ครับ
นะครับ วันนี้มีเจ้าบ้านจากตังแม่สะเรียงนะครับที่จะมาให้ข้อมูลกับเฮาครับนายกครับเป็นหลายคนสงสัยถ้าบาบาใจบาใจค้นแม่ฮ่องสอนหรืออันบาใจเคยแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยครับออกวาคืออย่างมั่วครับนายกครับ
ครับผมอ่าประเพณีออกหว่านะครับเป็นอ่าประเพณีของชาวแม่สะเรียงครับซึ่งมีอ่ามาแต่ช้านานแล้วครับหลายร้อยปีแล้วครับคำว่าออกหว่านะเป็นภาษาไทยใหญ่ครับซึ่งอ่าคำว่าวามาจากคำว่าวสาหรือวสัน
ครับ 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 อืม
วสันก็คือฤดูฝนนะครับ
ครับครับ
งานออกหว่าก็คืออ่าการออกจากฤดูฝน
อืม
นะครับ ซึ่งประเพณีออกหว่านะเป็นประเพณีประเพณีในการต้อนรับของ อ่าพระพุทธเจ้าซึ่งเสด็จมาจากสวงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
ครับ
นะครับ หลังจากที่โปรดพระมารดานะครับ ตลอดระยะเวลา สาม เดือนนะครับ ก็เสด็จกลับโลกมนุษย์นะครับ ในการเสด็จกลับของพระพุทธเจ้านะครับ จะแฝงมาในรูปของพระอุปคุต
อื
นะครับ
ม
อ่าชาวบ้านก็จะได้มีการอ่าทำราชวัตร
ครับ
ประดับประทีปโคมไฟนะครับ แล้วก็อ่าต้อนรับพระพุทธเจ้านะครับ และจะมีการทำบุญตักบาตรตอนตีสี่นะครับซึ่งเป็นสัญญาประชาคมของชาวบ้านนะครับว่าถ้าตีสี่ใน
อืม ครับครับ ต้องตื่นมาตักบาตรกันในนายกเนาะ
ต้องตื่นมาตักบาตรแล้วครับท่านครับ
ครับครับซึ่ง
<laughs> ครับ
แม่สะเรียงจะฮ้องว่าออกว่าผอครับ
ครับ
ถ้าเป็นอำเภอเมืองเขาเรียกว่าปอยเหลิน
ใช่ครับ
ซึ่งออกพรรษาเหมือนกัน
ใช่ครับ
ครับ
แต่ก็จะจะเรียกแตกต่างกันแต่งานออกพรรษาเหมือนกันนี่นะครับ
เรียกแตกต่างกัน ใช่ครับ
ครับ ครับผม
ออกว่าปีนี้บ่ฮู้ว่าจัดวันไหนถึงวันไหนครับนายกครับ
อาออกว่าปีนี้นะครับอำเภอแม่เสลียงนะครับ
ครับ
จัดในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ
ครับ
ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผม
ครับ เราก็จะใจสถานตีหลายแห่งติหลายตีเหมือนกันเนาะ
ครับ
นายกครับ
อ่าสถานที่อันแรกก็คือสถานเวทีกลางก็คือหน้าสถานีตำรวจภูธรแม่เสลียงครับ
ครับครับ
อ่าสถานที่ที่สองคือลานวัฒนธรรมวัดจองสูงนะครับ
อืม
ครับ แล้วสถานที่ที่สามก็คืออ่าชาวบ้านอ่าตามถนนหนทางทั่วไปครับ
ครับ
ซึ่งประดับราชวัตรครับ
ถ้าผมว่าราชวัตรนี่คือต้องไปเส้นบ้านโป่ง
ครับ
เนาะ
ครับเส้นบ้านโป่งครับ
ซุ้มราชวัตรนี่คือคือคือแต่แต่เราตักบาตรตอนเจ้าก็งาม แล้วเปิ่นตกแต่งไฟก็งามเหมือนกัน
ครับ
ครับ ในแต่ละปีตีจะเป็นเรื่องของโดดเด่นก็คือการตกแต่งโกมเนาะนายกเนาะ
ครับท่าน
ปีนี้ก็คือโคมก็คือแล้วก็สวยงามเหมือนเหมือนกูปีที่ผ่านมาก็ครับนายกครับ
ครับอาปีนี้จะยิ่งใหญ่กว่าทุกปีครับเนื่องจากว่าทางอ่าเทศบาลแม่เสลียงนะครับ
ครับครับ
ได้มีการประดับประทีปโคมไฟนะครับ
ครับ
อ่าทั่วทั้งอำเภอแม่เสลียงครับ
ยังติหันจี้อี้เลยคุณผู้ชมครับเมื่อคืนนี่คืองามสำหรับโกมที่เราได้ตกแต่งตามตีต่างๆ อันเฮามามาอู้ถึงในแต่ละวันเลยบ่ครับนายกครับอย่างวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยยี่สิบแปดถ้านักท่องเที่ยวได้ไปแอลจะได้หันอะหยังพองครับนายกครับ
ครับ ครับผม ครับในวันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่สามสิบ
ครับ
นะครับอ่าในเวลาตีสี่นะครับ
ครับ
ก็ขอเชิญชวนพี่น้องอานักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับอ่าทำบุญตักบาตรนะครับพระสงฆ์สองร้อยรูปนะครับ
ครับ
ในการที่จะอาออกบิณฑบาตครับซึ่งการบิณฑบาตนี้จะมาเหมือนกันตักบาตรเทโวนะครับ จะเป็นการเดินสวนของอาพระสงฆ์นะครับ
ครับ
จากทิศเหนือมาทิศใต้ทิศใต้ไปทิศเหนือครับ จะเป็นการ
อ๋อ
อ่าเดินสวนกันนะครับในการ
เฮาจะจะนิมนต์ตุ๊เจ้าหลายๆวัดหลายๆตีแล้วก็ก็มาฮับพร้อมกันแต่จะเดินสวนกันอีแม่นก็ครับ
ครับจะเดินสวนกันครับ ซึ่งเป็นซึ่งเป็นอ่าเอกลักษณ์ของ
อืม
ออกหว่าแม่สะเรียงครับผม
ครับแล้วก็บ่ใจว่าเดินสวนกันอย่างเดียว อย่างที่บอกว่าตักตีสี่
ครับ
ครับ ก็จะแต่งชุดไทยใหญ่อย่างเอี้ยมา มาห่วมตักบาตรกันตั้งแต่ตอนเจ้าเลย
ครับผม
ครับ อันคือวันที่ยี่สิบแปดเพราะขวายมาแล้วครับ มีมีกิจกรรมอย่างไรครับ
อ่าวันที่ยี่สิบแปดอ่าพอขวายมาเวลา
ครับ
หกนาฬิกานะครับ
ครับ
ก็จะมีการอ่าวิ่งครับจัดกิจกรรมวิ่งการกุศลมินิมาราธอนกว่าแลโกมครั้งที่สองครับ
อืม กว่าแลโคม
ครับ
กว่าแปลว่า ไป
ครับ
แลแปลว่า
ดู
ดู
ครับ
โคมก็คือโคมไฟโคมโคมตกแต่งบ้านเฮาเนี่ย
ครับ ครับผม ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วครับ
อ๋อ ครับ
ที่จัดกันนะ ซึ่งเสียงตอบรับก็ดีมากนะครับ
จุดจุดเริ่มต้นปล่อยตัวนักวิ่งตรงไหนครับนายกครับ
อ่าหน้าที่ว่าการอำเภอแม่สะเรียงครับ
อ๋อปล่อยตัวตรงห้านแมันก็
ครับ
เราเราวิ่งนี่วิ่งวิ่งเส้นทางไหนนายกครับ
วิ่งอ่าระยะ ห้า กิโลก็คือในเขตเทศบาลอ่าแม่สะเรียงครับ
ครับ
อ่าสิบ กิโลก็คืออ่าเขตเทศบาลแม่สะเรียงกับเมืองยมใต้ครับผม
อืมโหเป็นมีวิ่งตอนเจ้างั้นท่านรองครับผอครับ
ครับ
เขาจะต้องแบบตื่นตีสี่ตักบาตรใส่ชุดไทยใหญ่ก่อน
ครับ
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 พอตักบาตรเสร็จเปลี่ยนเป็นชุดกีฬา
ครับ
ครับ
ออกวิ่งกันเนาะท่านรอง
วิ่งก็วิ่งครับผม
ใช่ครับ
เนาะ
ครับ
โอ้ก็จะเป็นกิจกรรมที่ปีแล้วเห็นว่าได้ผลขันตอบรับยังดีเหมือนกันนะท่านนายกครับ
ยังดีครับผมครับ
ครับ
เงินทุกบาททุกสตางค์ก็จะเอาไว้สำหรับอ่าช่วยเหลือผู้ด้อยโอกาสครับผู้สูงอายุผู้พิการครับ
อืม ครับ สมัครตันอยู่ก่อนนายกบ่เดียวนี้
ณ เวลานี้อ่าถ้าต้องการจะสมัครก็ยังได้อยู่ครับ
ยังได้อยู่เนาะเพราะผมลักหันว่าเสื้องามเหรียญงาม
ครับผม ครับ
ครับ
เนาะ
แต่ณเวลานี้ถ้าโดยโดยหลักการแล้วคือปิดรับสมัครแล้วครับ
อ๋อครับครับ
ครับ
อันเฮาไปเป็นกองเชียร์เนาะหลังจากที่เฮาใส่บาตรเสร็จนั่นคือวันตียี่สิบแปด
ครับทางนี้ ครับ
ยี่สิบเก้าเหรอครับนายกครับมีอย่างของฮะ
วันที่ยี่สิบแปดนะครับขอขออนุญาตครับช่วงเย็นนะครับ
ครับ
ช่วงเย็นก็จะมีการพิธีเปิดลานวัฒนธรรมนะครับ
ครับ
กัดมัวครัวหอม สืบฮีตสานฮอยย้อนรอยออกวานะครับซึ่งในงานก็จะมีการชมเชิญชมครับศิลปะการแสดงของชาวไทยใหญ่นะครับ
ครับ ครับ
พร้อมทั้งชิมอาหารของชาวไทยใหญ่ครับ
ครับ
ครับแล้วก็
หนึ่งในห้านก็คือข้าวส้ม
ข้าวส้ม
ข้าวส้มที่เป็นอาหารเด่นของแม่ฮ่องสอน
ครับอาหาร
ครับ
กินกับถั่วยำถั่วเนาะนายก
พื้นเมือง ยำถั่วครับ
ครับครับ
เนาะ
ผมครับ
ครับเราต้องไปชิม
ครับ ครับผม
ครับ
ครับแล้วก็อลาวาเป็งม้งอย่างเต็มตีนะนายกเนาะ
ครับผม
ครับ
ครับ
อันการการนี้อยู่ตรงไหนครับนายกครับ
การนี้จะอยู่ที่ลานวัฒนธรรมวัดจองสูงเลยครับ
วัดจองสูง
ครับ
ซึ่งก็จะอยู่พื้นที่ใกล้ๆกันเท่านั้นนะ
พื้นที่ใกล้ๆกันครับ
ครับครับ
อยู่ในเขตเทศบาลตำบลแม่สะเรียงนะครับ
อืมจะเดินทะลุจากวัดศรีบุญเรือง
ครับวัดจากวัดศรีบุญเรืองมาวัดจองสูง
ครับ
ครับแล้วก็ไปที่หน้าสถานี ตำรวจภูธรแม่เสลียงได้ซึ่งเป็นเวทีใหญ่ครับผม
อันก็ได้เหมือนกัน ครับครับ
ครับผม
อัน อันนี้คือวันที่ ยี่สิบแปดแล้วเนาะเซา
ครับวันที่ยี่สิบแปด
ครับ
นอกจากนี้แล้วครับก็คืออ่าเชิญชมนะครับศิลปินชื่อดังครับลำไยไหทองคำครับครับ
อืม มายี่สิบแปดเลยกะครับ
ครับวันที่ยี่สิบแปดแล้วครับ
อ๋อครับครับ
ครับผม
ก็จะอยู่เวทีกลางที่สถานีตำรวจท่าน
เวทีกลางครับ ครับผม
ครับ อันนั้นคือยี่สิบแปดแล้วเนาะยี่สิบเก้าแล้วครับ
ครับผม ครับในวันที่ยี่สิบเก้านะครับก็จะในเวเวลา
นายกครับ
ยี่สิบนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับในเวทีกลางสถานีตำรวจภูธรแม่เสลียงครับ
ครับ
ก็จะเป็นพิธีเปิดครับงานออกบาครับซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับจะเป็นผู้
ปีแล้วท่านก็ไปเป็นประธานเหมือนกันปีนี้ก็จะมาเป็นประธานเปิดอยู่นะครับ
มาเป็นประธานครับ ครับท่านครับผม
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ครับร่วมชมการแสดงอ่าเปิด
แสงสีเสียง
แสงสีเสียงครับพิธีเปิดซึ่งยิ่งใหญ่ตระการตาครับผม
ครับ ต้องบอกว่าปีนี้ ปีนี้ครูบอมก็คือจัดคืออยู่แล้วเนาะ
ครับผม
ตึงครูบอม ตึงครูบอยทองสวัสดิ์
ครับผม
การแสดงนี่คือแบบยิ่งใหญ่แต้ๆคุณผู้ชมตีเวทีเวทีพิธีเปิดสำหรับวันตีเสาเก้าเนาะ
ครับ ครับผมแล้ววันที่ยี่สิบเก้าก็หลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นก็จะเป็นอ่านักร้องชื่อดังครับอนันต์ไมค์ทองคำครับครับครับ
ครับ อ๋อ เป็นนักร้องปากากยอเพราะว่าแม่เสลียงเฮาก็มีปากากยอเหมือนกันก็จะได้มาเป็นแฟนคลับติดตามกันอย่างนี้เนาะ
ครับผม ครับ ครับ เสียงเรียกร้องของชาวแม่เสลียง
อ๋อ
อยากจะให้มาอีกสักครั้งหนึ่ง
ครับครับ
ครับเคยมาหนึ่งรอบแล้วครับแต่ครั้งนี้ยังเรียกร้องอีกครับ
แล้วก็ คนแน่นแต๊กเหมือนกันเนาะตอนนั้นอนันต์ไมค์ทองคำมา
แน่นนะครับ <laughs> ครับผม
ครับ อันนั้นคือวันที่เสาเก้าประกวดนางงามประกวดวันไหนก็ครับ
ครับแล้ว ต่อเก้าครับ อ่าวันที่สามสิบครับวันที่สามสิบก็จะเป็นการอ่าเริ่มต้นประมาณสักสิบแปดนาฬิกาก็จะเป็นอ่าขบวนแห่เทียนเหงครับหรือเทียนพันเล่มนะครับ
อ๋อ ครับ เทียนเหงคือเทียนพันเล่มคุณผู้ชมเปิ่นเปิ่นฮ้องกันอย่างอัน
ครับผม
ตั้งขบวนตั้งแต่ตรงไหนครับนายกครับ
อ่าตั้งขบวนตั้งแต่ที่ว่าการอำเภอ
ครับ
อ่าแม่เสลียงครับ
แล้วก็เลื่อยมา
ครับ
มาตรงสี่แยกแล้วก็เลยไปแหม
ครับ ครับ
ไปเลี้ยวซ้ายตรงสามแยกไพลินสารท่านมันก็ฮะ
อ่า ครับ เข้าถนนแรงพาณิชย์ครับ
ครับ
ครับผม
แล้วก็ปิกมาตี
ครับ
สำนักงานเทศบาลเฮาต่ออ๋อ
ครับ ครับ
อันนั้นอันนั้น
จะวนกันนี้ครับ
นักท่องเที่ยวสามารถอยู่ดูข้างต่างพอขบวนได้เนาะนายกเนาะ
ครับผม
ครับ
หลังจากชมพิธีแห่เทียนเหงเทียนหรือเทียนพันเล่มเรียบร้อยแล้วครับก็จะเป็นการอ่าประกวดครับธิดาออกว่าครับปีนี้ก็มีสาวงามหลากหลายนะครับที่เข้ามาร่วมประกวดครับ
ครับ อืม ครับครับ ครับธิดาออกวาก็เหมือนกับน้อง
ขอเชิญ ครับ
อันนางงามที่เปิดมาร่วมในวันนี้มาอำลาตำแหน่งอีเนาะ
ครับ ครับ <laughs>
ครับอันนี้ก็เป็นเป็นการแต่งกายของสาวไทยใหญ่คุณผู้ชม วันนี้เปิ้นมีเปิ้นฮ้องว่าตุงอย่างตุงไส้หมูครับนายนายกครับ
ครับอันนี้เป็นตุงไส้หมูหรือว่าทางภาษาไทยใหญ่เรียกว่าตุงจ่องอะครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วก็หันตั้งหลังน้อยหนึ่งก็จะเป็นโค้งหูกระต่าย
ครับเป็นโฮมหูกระต่ายซึ่งเป็นอ่าศิลปะของทางอ่าไทยใหญ่เปิ้ลนะครับ
ครับครับ
ครับผม
อ่ะคุณผู้ชมออกวานะครับสามวันด้วยกันเสาร์แปดเสาร์เก้าสามสิบตุลาคมนะครับตามตีนายนายกได้บอกไปท่านรองพอตารางแน่นแบบนี้เรา
ครับ
เตรียมพร้อมยังไงครับสำหรับสำหรับการจะต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมากันหลากหลายตอนนี้ครับท่านรองครับ
ครับสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับนอกจากการเดินทางโดยรถยนต์นะครับตามเส้นทางสายหลักแล้วนะครับก็ยังมีเดินทางโดยเครื่องบินนะครับก็ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์นะครับก็ตอนนี้นะครับเรามีจันทร์พุธศุกร์นะครับทุกจันทร์พุธศุกร์
ครับ ครับ อ๋อจันทร์พุธศุกร์ ครับครับ
แล้วก็ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะครับเราก็จะมีจันทร์พุธศุกร์และก็เสาร์อาทิตย์
อื
นะครับก็
ม
จนไปจนถึงวันที่ สามสิบ มีนา
ครับ
หกเจ็ดนะครับก็สามารถที่จะเดินทางนะครับสะดวกนะครับในการมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ
ครับ อันอันนั้นสำหรับใครที่แบบนั่งนั่งเครื่องบินมาแต่ถ้าหากว่าอยากได้บรรยากาศในการขับรถมาเองก็จะสายอำเภอปายก็สะดวกจากแม่มาลัยเข้าปาย
ครับนั่งเครื่องบินมา ขับรถนะครับ อันเตอร์ไปหนึ่ง ใช่ครับ
ก็จะเป็นเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งหรือจากอำเภอฮอดของเชียงใหม่
ใช่เส้นเส้นทาง ครับ
ไปตรงสบเมยแม่สะเรียงก็อีกเส้นทางเนาะท่านรองเนาะครับ
ครับผม ครับผม ก็จะมีเส้นทางหลักก็ครับเส้นทางหนึ่งศูนย์เก้าห้านะครับอย่างที่ไปเชียงใหม่ไปแล้วก็แม่ฮ่องสอนนะครับแล้วก็เส้นหนึ่งศูนย์แปดนะครับก็ผ่านทางแม่เสรียงนะครับแล้วก็มาแม่ฮ่องสอนนะครับและมีอีกหลายเส้นทางนะครับที่จะเดินมาก็สะดวกขึ้นครับ
ครับ ครับ อืม ครับครับซึ่งจะเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งเวลาเราเราขับรถมา
ครับ ครับ
เอ่อท่องเที่ยวเขาจะมีบัตรใบประกาศให้หนึ่งผู้
ครับ
ครับ
พิชิตหนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่โค้ง
ครับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่โค้งครับผม
ครับผม
ใช่ไหมครับ
ก็ยังมีอยู่นะครับ
ยังมีอยู่นะท่านผอครับ
ของทางทางหอการค้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็มีการแจกใบประกาศนะครับ
ครับ
รวมถึงมีสติกเกอร์ติดรถให้ด้วยทางสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวก็มีนะครับสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวก็จะเป็น
อืม ครับ
สี่พันแปดสิบแปด โค้งนะครับ
สี่พันแปดสิบแปดนี่คือเส้นเส้นปลาย
เส้นตั้งแต่ตั้งแต่ปายนะครับตั้งแต่แม่มาลัยเข้าสู่ปายนะครับมาจังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วลงผ่านลงไปทางใต้เลยครับผ่านขุนยวมแม่ลาน้อยแม่เสรียงสบเมยนะครับ
ครับ ตั้งแต่แม่มาลัยเข้าสู่ปาย ครับ
ลงไปที่วงเวียนอำเภอฮอด
อันเนี้ยคือ
ครบลูป
ครบลูปจะทั้งหมดเท่าไหร่นะครับผอครับ
สี่พันแปดสิบแปดโค้ง
สี่พันแปดสิบแปด โค้ง
ครับผม
ครับแต่ถ้าเส้นจากฮอดแล้วแล้วแม่เสลียงแล้วไปอำเภอเมืองอันนั้นคือ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่
หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบสี่โค้ง
โค้ง
ใช่ครับ
ครับแต่ก็ใจถึงต้องถึงอยู่แล้วสำหรับจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ครับ ครับผม ครับ ครับ
ครับอันสุดท้ายจะจะให้ทั้งสามท่านครับเชิญชวนสำหรับมาเที่ยวที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับงั้นเริ่มต้นที่ท่านรองก่อนเลยครับ
ครับ ครับ ครับก็เชิญชวนพี่น้องชาวประชาชนทุกท่านนะครับก็มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเรามีการการเตรียมความพร้อมนะครับสำหรับแหล่งท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ความปลอดภัยสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับเรามีแผนเผชิญเหตุของนักท่องเที่ยวในกรณีเกิดอุบัติเหตุต่างๆนะครับแล้วก็เราจะให้ทุกท่านนะครับที่มาเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีความสุขที่ได้มาแล้วก็ อยากกลับมาเที่ยวแม่ฮ่องสอนอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับ ผอทททแล้วครับมีอย่างจะเจิญจวนนักท่องเที่ยวพ่องแอลแม่ฮ่องสอนได้ตลอดทั้งปีเจิญเลย
ก็จะมีประสบการณ์ที่เสนอขายให้กับนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับอยากเรียนเชิญให้มาท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนจริงๆเที่ยวได้ทั้งปีนะครับแต่โดยเฉพาะช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะมีกิจกรรมการท่องเที่ยวเยอะมากนะครับแล้วก็อากาศหนาวอากาศเย็นนะครับก็เตรียมเสื้อกันหนาวมาด้วยนะครับที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนแล้วก็เป็นจังหวัดที่เรียกว่าจะมีอุณหภูมิที่จะหนาวเย็นยาวที่สุดนะฮะยาวนานกว่าจังหวัดอื่นๆแล้วก็จะมีอุณหภูมิที่ต่ำด้วยนะครับแล้วก็ภูมิทัศน์บรรยากาศสวยงามมากนะครับเรามีห้องพักที่พร้อมรองรับให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยปีนี้รวบรวมแล้ว
ครับ ครับ ครับ
หกพัน กว่าแห่งทั่วทั้งจังหวัด หกพัน กว่าห้องนะครับทั่วทั้งจังหวัดนะครับโดยเฉพาะถ้าเกิดมาเที่ยวประเพณีออกหว่าที่แม่สะเรียงเนี่ยก็จะมีที่พักไม่กว่าไม่ต่ำกว่าสามสิบแห่งนะครับรวมไปถึงแหล่งท่องเที่ยวทางด้านธรรมชาติด้วยอย่างเช่นทางลงไปเชื่อมโยงกับทางสบเมยเนี่ยก็จะมีพุยโคกอเซโลนะครับกอเซโลก็จะเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกสองแผ่นดินที่สวยงามมากแล้วตอนนี้นักท่องเที่ยวก็นิยมเดินทางขึ้นไปท่องเที่ยวนะครับจำนวนมากก็มาจองได้นะครับจะพักในสถานที่พักแรมนะครับแล้วก็ไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติพักในแหล่งธรรมชาติได้นะครับก็สามารถที่จะเชื่อมโยงกันไปได้ท่านวางแผนปฏิทินได้เลยนะฮะสามารถติดตามข้อมูลได้จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดแม่ฮ่องสอนใช้เป็นเพจของการเพจททท.สำนักงานแม่ฮ่องสอนได้เลยนะครับติดตามข้อมูลได้เราจะมีอัปเดตข้อมูลลงให้เรื่อยๆครับ
อืม ครับ ครับครับ ครับ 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 ครับนายกแล้วครับย้ำกันแหมกำหนึ่งงานออกวางของเฮาวันไหนถึงวันไหนและก็เจอนักท่องเที่ยวไม่แอลได้เลยครับ
ครับผม งานออกหว่านะครับ ประเพณีออกพรรษาของอำเภอแม่สะเรียงครับเริ่มตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด ถึงวันที่ สามสิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ขอขอเชิญนักท่องเที่ยวพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับมาร่วมงาน มาชมครับประเพณีออกหว่าเทศกาลออกพรรษาซึ่งเป็นหนึ่งเดียวของประเทศไทยครับรับรองว่าถ้าพี่น้องได้มาเที่ยวชมแล้วจะบ่ผิดหวังกลับไปครับผม
ครับไผตอยากได้ชุดไตนี่ก็บ้านโป่งร้านป้าลัดดา เอาป้าลาวันขออภัยมีป้าลาวันแล้วก็ชุดปากกากยอตรงสี่แยกแห่งสองสามร้านก็สามารถแวะแวะไปซื้อเอ่อเสื้อผ้าไทยใหญ่หรือปากกากยอได้อันนี้ก็จะเป็นผ้าถุงลายลุนตยาเนาะเป็นเอกลักษณ์ของ จังหวัดแม่ฮ่องสอนเฮานะครับวันนี้ก็ต้องขอบพระคุณผู้ร่วมรายการสามท่านที่ได้มาอู้จากับเฮาในวันนี้นะครับสำหรับงานประเพณีออกวาเทศกาลออกพรรษาอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับขอบพระคุณทั้งสามท่านท่านสมชายลีล่าน้อยรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผอ.ภานุวัฒน์ขัดนาคนะครับผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานแม่ฮ่องสอนและนายกเทศมนตรีตำบลแม่สะเรียงโดยว่าที่ร้อยตรีพูนศักดิ์ดีมั่นยินดีทั้งสามท่านนะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ไม่สูงค่าไม่สูงค่านะครับแล้วก็น้องนางงามสาวไตแห่มสองท่านตัวนะครับที่ได้มาร่วมรายการกับเฮาในวันนี้ครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวย่างกันคำเดียวก่อนนะครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาส่งใต้รายการกันต่อเลยครับ
ไม่สูง
อัปเดต อัปเดต กูเรื่องราวเฮามีเรื่องเล่ากูกูเจ้า ข่าวข่าวตีไหนไผเหี้ยอะหยังอู้ม่วนถูกใจตั๋วแน่นอน ภาคเหนือ